อ๋อ
สิบหกสิบหกกันสิบหก
ที่ร้านแรกเลยป่ะ
กันสิบหก
ที่ผู้ชายขายนะ
กันอยู่นำ
เอ
แต่มันซิกแซกกันอยู่อะโก้มันกำลัง
อ
อืม
นัวเนียมันไขว้กันไปไขว้กันมา
ถูกใจว่ะ ไปรื้อมาให้อีกเยอะมากเลยนะพอพอพอ
อ๋อใช่ผมบอกว่าอาทิตย์หน้าให้เอามาเพิ่ม
ใช่
เขาบอกว่าของผู้ใหญ่ก็มีนะแต่แต่ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งแต่ที่นี้ไม่มีที่มีแต่ของเด็ก
กันนำ
ยังไม่ได้
แล้ว
อ่า
ซักเลยเขารีบมานี่ไงเพราะวันศุกร์
ก็วินตาม
โอเค
ตรงนั้นเสร็จ
นั่นการเข้าไปหาทุ่นแล้ว
แล้วของพี่อุ๋ยหายยัง
ใช่
วีบ
กันอยู่ที่ทุ่น
แต่ขับรถได้ใช่ไหม
ทุ่นแล้วเลี้ยวปุ๊บโอเค
ไม่เดี๋ยว
กัน
ครับ
อ้าวเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวขากลับกลับด้วยกัน
แล้วพักที่ไหนกันอ่ะ
เนี่ยค่ะ อาคาร
วินวินสิบห้ากำลังเข้ามา
เราต้องจองก่อนล่วงหน้าใช่ป่ะ
เราต้องจองก่อนล่วงหน้าถ้าเราจะมาพักสมมติถ้าเกิดเรารู้แน่ๆใช่ไหมคะแล้วเราเซ็ต
เอ่อตามมาค่ะ
เราเซ็ตวันเลยว่า
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณวันไหนบ้าง
เราจะเอาวันไหนที่มาพรุ่งนี้เราจองไปเลย
เห็นวินแล้ว
โอเค
แต่วินเยอะเลยไปปะ
และจองแบบว่าเผื่อไปสองคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
โอเคโอเค
ใช่
เพราะไม่ต้องจ่ายต่อ
วินเขาเลยไปไกล
แล้วใกล้ๆค่อยโทรกันคุย
แล้วก็สุด
แต่มันคือแต่มันเป็นที่พักแบบแบบของหาอ่ะคือ แค่ละแค่นอนเอางี้ดีกว่า
นอน
มีใครตามมาอีกไหม
มีทีทัศน์ค่ะ
ก็อาศัยว่าใกล้
ทีทัศน์กำลังใกล้
แปด
ใช่
นะฮะ
ทุ่น
ไม่งั้นก็คือมีอีกอันนึงดีหน่อยก็คือไม้หอมอยู่ตรงปากทางนิดเดียว
เห็นมา
ของของที่พี่อ้อไปเพราะว่าที่นี่มันเต็มไง
ทีทัศน์กำลังจะกลับที่ทุ่นค่ะ
โอเค
เบอร์เจ็ดไม่รู้พี่ทัศน์เบอร์อะไรนะพี่
กี่ แปดค่ะแปด
อ๋อนี่ไงกลับทุ่นนี่ไง
ป้า ครับผมป้าแก
ดริฟหน่อยครับดริฟหน่อย
ระวังตัวเล็กนะนี่
ทีทัศน์ตัวมันหนัก กี่ตามมาอยู่
ต้องกี่ ไหนกี่วะ
เอ่อทิ้งไปหน่อยนึง กำลังซิกแซกอยู่ตรง ฝูงหลัง
สี่ขึ้นนะ
ต้องกี่เบอร์สิบใช่ไหม
เนี่ย
ค่ะ
หนึ่ง จะกลับไปที่สาม
ทีทียาตามบุ้งกีอยู่
เชียร์เบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อารมณ์ดี ไม่แล้วค่ะหนึ่งสองสามแล้วหนึ่งแล้วไปสาม
อย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันมีเทคนิคว่าแบบว่าเล่นให้เรือเร็วขึ้นอะไรไหมหรือว่า
เขาจะไม่มาต่อ ไหน
มันมีค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเด็กจับทางลมได้ไหมแล้วเขาหันไปที่มันรับลมได้เขาก็ไปได้เร็วเพราะนั้นคือความยาก
ลมได้ แค่แค่ประคองให้เรือไม่ล่มก็
ใช่ใช่แต่ว่าผู้พี่พี่เราพี่โตเนี่ยเขาในรอบเนี้ยครั้งที่สามคือเขาเขาเขาเนี่ยละ
ยาก เชี่ยวแล้ว
เออเมื่อวานแข่งมาก็ดีค่ะทั้งสามทั้งสอง
ดูบุ้งกี drift
บุ้งกีกำลังจะกลับที่ทุ่นค่ะ
บุ้งกีบุ้งกี drift วุบนี่แน่ โอ้โห
ปกติเขาจะเล่นกันประมาณกี่คนก็ประมาณจำนวนประมาณ
รอบหนึ่งยี่สิบคน
ประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เพราะเรือก็ต้องเกิน มากเกินครูก็ดูไม่ได้ จะมีเรือยาง
เรือยางอีกลำหนึ่งไอเสียค่ะเมื่อกี้
วันนี้ไม่ออก
อ่าเดี๋ยวดูทียาแล้วทียากำลังเข้าหาทุ่น
เนี่ยที่ยากำลังจะกลับแล้ว
ทียาจะ drift ได้หรือไม่
เนี่ยค่ะที่ยากำลังจะกลับแล้ว
นี่น่ะ เออ ใช้ได้
เยี่ยม เยี่ยม smooth เรือไม่แกว่งแล้วด้วย
คุณลี่อยู่เซตสองค่ะเขาตัวน้ำหนักน้อยอยู่เซตนู้นตัวเล็ก
อยู่อีกชุดอยู่อีก
เด็กๆ